ปัญหาเรื่องเข่าเสื่อม นะ เข่าเสื่อม กระดูกเข่า ปวดเข่า เกิดมานานนะ สังขารก็จะเสื่อมเป็นธรรมดานะ ตาเสื่อมหูเสื่อม กระดูกเสื่อม นะแล้วก็เข่าเสื่อม วันนี้เราจะมา บอกสูตรนะแก้เข่าเสื่อม มีอยู่สองสูตรด้วยกัน แก้เข่าเสื่อมแล้วก็แก้ปวดเข่า คุณป้าท่านหนึ่งนะเป็นโรคปีกหัวเข่าเสื่อม ก็คือเข่าเสื่อมนั่นแหละแล้วก็ เป็นมาเกือบปี นะ เวลาเดินเนี่ยก็จะเจ็บมากๆนะเจ็บเหมือนมีเอา เหมือนใคร เอาเข็มมาทิ่มไปหาหมอมา สามสี่ แห่ง แต่ก็ไม่หายไม่ไม่หายเลย นะ แล้วก็หมอก็บอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องไปกินยาแล้ว นะไปบริหารขาบริหารทำกายภาพ กินยายังไงก็ไม่หายหรอกนะ หมอก็แนะนำให้ไปทำกายภาพ ทีนี้ก็ได้ ได้เจอคนที่เขาเคยเป็นอาการแบบแกเนี่ย แล้วเขาหาย เออ นะ เขาก็เคยเข่าเสื่อมมาก่อน แนะนำให้ไปเอาต้นตะแบก ต้นตะแบก นะ ให้กินไปเรื่อยๆ เอาใบมัน เอาใบมาต้มกิน ถ้ามีใบถ้ามีใบเยอะเอามาตากแดดไว้เลยมันแห้งสนิทนะ แล้วก็ กินเหมือนน้ำชา นะให้กินเรื่อยๆนะวิธีการต้มเนี่ยก็เอามาสัก หกเจ็ดใบ นะแล้วก็ต้มน้ำสองลิตรต้มให้เดือดสักประมาณสิบห้าหรือยี่สิบนาที แล้วก็ กินนะก่อนอาหารหรือกินเป็นน้ำชา คุณป้าท่านนี้ท่านทำสองเดือน ทำแบบนี้สองเดือน นะอาการดีขึ้น ไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เป่ามหาระงับช่วย <laughs> ใช้ศาสตร์คาถาเป่ามหาระงับช่วย นะ ถ้าใครมีคาถาศาสตร์เป่ามหาระงับ นะ หมวดกระดูกใส่ไปเลย มีศาสตร์ภูมิปัญญาศักดิ์สิทธิ์ เอาไว้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งแก้เข่าเสื่อมเหมือนกัน อันนี้ต้นผักเสี้ยนผี นะผักเสี้ยนผีหรือผักเสี้ยนป่า แก้เข่าเสื่อม นะ จริงๆสัพผักเสี้ยนผีเนี่ยมีสรรพคุณหลายอย่าง นะแต่คนที่มีประสบการณ์ ตรงยืนยันชัดเจน ว่าเอาต้นผักเสี้ยนผีทั้งราก นะทั้งทั้งต้นน่ะทั้งห้าเนี่ย เอามาตำให้เข้ากันแล้วก็ใช้ผ้า ห่อ ใช้ผ้าห่อประคบที่เข่า แก้โรคเข่าเสื่อม หรือว่าโรคถุงน้ำในเข่า นะ มีคนทำได้ผลมาแล้ว น้ำใต้เข่าไม่ใช่น้ำใต้ศอก นะครับ นะถ้าน้ำใต้ศอกก็ต้อง หวานอมขมกลืนกันต่อไป <laughs> อย่าไปหากินน้ำใต้ศอกใครนะ หลายครั้งต่อวัน ประคบได้หลายครั้งต่อวัน อันนี้ทั้งประคบทั้งพอก แล้วก็สูตรกิน ก็คือ ต้นตะแบกหรือใบตะแบกอันนี้ไว้กิน ส่วนผักเสี้ยนผีเนี่ยไว้พอกจริงๆผักเสี้ยนผีต้มกินได้ไหมกินได้ นะ กินได้ใครมีบ้าง ผักเสี้ยนผีบางแห่งเนี่ยขึ้นเป็นดงเลยนะมันเป็นวัชพืชมันเป็นสมุนไพรที่ ขึ้นตามท้องไร่ปลายนา